การเดินจงกรมนั้น ให้หาสถานที่เรียบ ที่จะเดินกลับไปกลับมา เป็นเส้นตรง ในระยะประมาณ 25 ก้าวหรือ 30 ก้าว ที่จะเดินกลับไปกลับมาได้ เมื่อได้ที่จะเดินแล้ว ก็ยืนกำหนด เก็บมือไว้ ด้านหน้า ทอดสายตาลงต่ำ มองเฉียงลงสู่พื้นดิน ห่างจากตัวไปประมาณ 4 ศอก คือไม่ต้องก้ม ตั้งคอตรงแต่ว่าทอดสายตาต่ำ ยืนทำความรู้สึกตัว ทำความรู้สึกตัวใน อิริยาบถที่ยืนอยู่ แล้วก็ เคลื่อนเท้าก้าวไป มีสติรู้ การเคลื่อนเท้าก้าวไป กำหนดสังเกตความรู้สึกเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวนั้น จะมีทุก ส่วนของกาย และเมื่อเหยียบลงไป ก็จะมีความรู้สึก ฝ่าเท้ากระทบพื้น รู้สึกแข็ง กดลงไปรู้สึกตึง ยกขึ้นก็รู้สึกเคลื่อนไหว ก้าวไปรู้สึกเคลื่อนไหว เหยียบลงก็รู้สึก ฝ่าเท้ากระทบแข็งกระทบ รู้สึกเย็นรู้สึกร้อน รู้สึกตึง การเจริญวิปัสสนานั้น สติต้องกำหนดรู้ ในปรมัตถธรรม เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมที่ปรากฏ รูปที่กาย ก็มี รูปเย็นรูปร้อน รูปอ่อนรูปแข็งรูปหย่อนรูปตึง รูปเคลื่อนไหว นามธรรมก็คือ ความรู้สึก ความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่กาย รู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง รู้สึกไม่สบายรู้สึกสบาย แล้วก็ สภาพรู้ นามที่เป็นตัวเข้าไปรับรู้ กำหนดดูรู้รูปนามที่ปรากฏ รูปนามปรากฏแล้วก็หมดไปสิ้นไปดับไป เกิดขึ้นแล้วก็หมดไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นความเสื่อมสลายไป ปรากฏแล้วก็เสื่อมสลายไป รูป จะมีลักษณะ รูปนลักขณัง คือเสื่อมสิ้นสลายไป เย็นกระทบแล้วก็สลายไปตึงกระทบแล้วก็สลายไป แข็ง อ่อน กระทบแล้วก็สลายไป เดินอย่างปกติ ก้าวอย่างสบายๆไม่เกร็งตัว ไม่เดินต่อส้นต่อเท้า เดินก้าวอย่างสบายๆแต่ว่า มีสติรู้ สัปปายะสัมปชัญญะ มีความฉลาดในความเหมาะสม วางท่าที อย่างไรที่มันสบาย มันเหมาะสม ต่อสติสัมปชัญญะ ไม่เกรงตัว มีสติรู้อยู่ โคจรสัมปชัญญะ มีความรู้ความเข้าใจ ที่ ตั้งของสติที่ไปที่กำหนดของสติ คือรูปคือนาม ที่ปรากฏ กาย ก็มีเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง มีความรู้สึกสบายรู้สึกไม่สบาย ที่ใจก็มีสภาพรู้ สภาพเข้าไปรับรู้ สภาพรู้สึก ที่เดินก็รู้สึกมัน พอใจบ้าง เดินใจรู้สึก หงุดหงิดบ้าง บางทีก็รู้สึกสงสัย คิดนึกตรึกนึกวิพากษ์วิจารณ์ บางทีก็สบายสงบเย็น เอิบอิ่ม ก็ทำสติกำหนดรู้ สภาวะธรรมต่างๆเหล่านี้ เดินพอสุดที่ขณะหมุนตัวกลับก็รู้ หมุนตัวกลับก็รู้ เดินกลับมากลับไปเดินกลับมากลับไปอยู่ เรียกว่าเดินจงกรม คือการก้าวไปอย่างมีสติเรียกว่าเดินจงกรม แต่ผู้ใหม่ๆถ้ายังจับสภาวะไม่ได้ ก็อาจจะ เริ่มตั้งแต่การดูสมมุติไปก่อน ดูท่าทางของกายดูความหมายว่าก้าว ดูเท้าว่าก้าวไป ยกย่างเหยียบไป คือยังเห็นเป็น สันฐานของกาย ของเท้าของขา มีรูปทรงสันฐาน หรือรู้ความหมาย ว่ายกว่าย่างว่าเหยียบ ว่าก้าวไปนี่ก็เป็นความหมาย จะ ดูอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ก้าวเท้าขวารู้เท้าขวาก้าวเท้าซ้ายรู้เท้าซ้าย ก้าวไปรู้ก้าวไปรู้ แต่เมื่อลึกซึ้งแล้วก็จะต้องไปรู้ที่ความรู้สึก รู้ความไหวความตึงความ กระเพื่อมเย็นร้อนอ่อนแข็ง ทิ้งความหมายทิ้งรูปทรงสันฐานออกไป สังเกตความเปลี่ยนแปลงเกิดดับ การเดินจงกรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จะได้รับอานิสงส์5ประการด้วยกัน หนึ่งจะเป็นคนอดทนในการเดินทางไกล คนที่เดินจงกรมอยู่เป็นประจำเนี่ย จะเดิน ได้เก่งเดินได้ไกล ไม่เป็นคนปวดเมื่อยง่าย ประการที่สองโรคเบาบาง โรคภัยไข้เจ็บมีน้อยลง สามอาหารย่อยง่าย เดินเนี่ย ร่างกายได้เคลื่อนไหวช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ สี่ก็จะทำให้เป็นคนมีความเพียร จะเกิดความภาคเพียรต่อการปฏิบัติ เรานั่งไปอย่างเดียวเดี๋ยวก็ ทำไปไม่ไหวเราลุกขึ้นมาเดิน เราเดินจงกรมอยู่เสมอๆก็จะสามารถปฏิบัติได้ทั้งวัน
5. สมาธิที่ได้จากการเดินจงกรม ก็จะตั้งมั่นอยู่ได้นาน เดินจงกรมมากๆ แล้วพอไปนั่งจิตก็จะรวมตัวตั้งมั่น